แบบฝึกลีลามือโรงเรียนบ้านชำฆ้อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง ชุดที่สอง พอพาน ฟอฟัน ลอจุฬา คำแนะนำการใช้แบบฝึกลีลามือ นักเรียนควรดูลักษณะการเขียนให้จบก่อน แล้วค่อยลงมือเขียนนะคะ และควรฝึกด้วยความตั้งใจค่ะ